แล้วครับพี่น้อง โอ้ย นี่อยู่ โอ้ ปลาเสือ ปลาเสือ ปลาเสือพี่น้อง ขาเสย เอ้า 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 โอ้ เกาะทางหลังไว้ซื่อตัวนี่ เอากันแล้วครับพี่น้อง โอ้ย แตกงามขนาดเลยรอบนี้ สอง สี่ หก แปด คนแล้วครับ เซียนแหมาเพิ่มอีกแล้ว ลุ้นกันเบิ่งครับ เอา เอ้ย แต่บาดงามๆ เลย โอ้ วันนี้เพิ่นมาทีหลัง เพิ่นเอาก่อนหมู่เลย คนแรกครับขึ้นมาครับ บ่ทันมีหยัง <laughs> คนที่สองครับบัดนี้ คนที่สองเป็นจั่งใดน้อ เห็นมาครับ มีอยู่ โอ้ ปลาเสือ ปลาเสือ ปลาเสือพี่น้อง เอ้ย ปลาสวยงามครับ ขาเสย เอ้า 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 โอ้ เกาะทางหลังไว้ซื่อตัวนี่ โอ้ย มันสิหลุดแล้วตัวนี้ หัวหน้าพบเพิ่นหมานแล้ว เอา ลุ้นต่ออีกครับบัดนี้ ลุ้นอีก ลุ้นอีกครับ ตึกๆ อยู่ว่าซั่น แหของกันนะ ตึกๆ บ่แม่นว่าถืกปลา <laughs> เอา โอ้ เกียงมิลิน โอ้ แฮงแล้วได้แม่นบ่ มันแฮงระวังเนาะ
ถ้ามันได้ล่วงอะ มัน
โอ้
ได้ล่วงขึ้นแล้วขึ้นเลย
เอา ลุ้นกันอีกครับ มีอีกสามคน แต่ว่าคือสิบ่คือดอก
มันรวยง่ายเหรอ ใกล้ๆ พี่
โอ้ ปานนั้นพุ้นบ่อยู่นี่
พุ้นแล้ว
โอ้ย ได้ถ่าอีกแล้วเนาะ จั่งใดเด นะ ลุ้นกันเบิ่งครับ
แน่ ลอยครับ
หึ แน่
ปลาสกาง
บ่ โอ้
ครับ
โอ้ มันทับไว้ซื่อ มันบ่ได้เข้าไปในแห
คือของมึงแล้วล่ะแบงค์ ปลาสกางตัวลอยออกหั่น
หึ ยังของหัวหน้าแบงค์ครับ ด่างสุดท้าย
แหมันหนัก
แหหนักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หนัก
เออ นั่น ถืกอีหลี กว่า เอาเลย ปลาเปลี่ยน ปลาเปลี่ยนคนละตัว โอ้ เอา มานอยู่ครับ นี่ ปลาสกางบ่นี่
ปลาสกาง
โอ้ สกางเนาะ นะครับ เอาไปไว้แล้ว นั่งเสมอยครับเรื่อยๆ โอ้ ทางนั้นก็ตักสอนกันขนาดเลย ได้เวลาอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่นั่งเศร้าเมื่อยกัน 30 กว่านาที เอา ลุ้นกันเบิ่งครับตอนนี้ ข่าวว่าปลากำลังขึ้นมาสิฮอดพอดีเลย จักสิเป็นจังไดแหละ เซียนแหมาเพิ่มอีกครับ เซียนแหมาเพิ่มอีกแล้ว 2 4 6 8 10 โอ้ แดดเริ่มออกแล้วบัดนี้ จัดระเบียบความเรียบร้อย จอบครับจอบ แล้วพ่อใหญ่เลยใช้สัญญาณครับ เอาว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าเอาแล้วว่าซั่นครับ เฮ้ย เอาแล้วพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 โอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับบัดนี้ ตอนนี้ตั้งใจครับ ฮะ เปิดหัวเพิ่นขึ้นมาก่อนหมู่แล้วผู้แรก ลุ้นกันเบิ่งครับสิมีหยังบ่ เนาะ คนแรกยังบ่ทันมีหยังครับ ขาวสะอาดครับ นี่ แหหัวหน้าสมยงนี่ คันเพิ่นได้ปลาเพิ่นสิเขม่าพุงเพิ่นเข้าปึ๊บ ได้ครับ ตอนนี้เพิ่นปล่อยไปเต็มที่อยู่
คนดีครับ
<laughs> ลุ้นกันเบิ่ง
2 เดือน
เออ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ปล่อยฝูงกอง
ฮะ โอ้ย ว่ามันแต่ปลาอยู่เรื่อยเว้ยแหเพิ่นนี่ <laughs> เอ้า เกี่ยงมินลิน ของหัวหน้าภพ ลุ้นแบบเบาๆ อุ้ย อะไรเนี่ย มาได้ไงเนี่ย สองแต้มครับ เอาอยู่บ่ คันบ่เอาให้ข่อยเด้อ ลุ้นกันเบิ่งครับ ลุ้นกันเบิ่ง เอา สองคนนี่พันกันแล้วบัดนี้ ฮะ ปากแห้งบ่ได้ครับ เห็นหาง เห็นหาง โดนไล่ โดนไล่ขึ้นมา เอา เอา แน่ บ่ใหญ่นี่ก็เกี่ยงเว้ย เป็นแนวนี้วะ ยัง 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 รออีกจักหน่อยเนาะ อีกสามคนครับ ลุ้นกันเบิ่ง
ดูดิ
นี่ดิ หนึ่งแต้มมาแล้ว พี่แบงค์วงแคสมาแล้ว แหหมาน แหหมาน
ใกล้จะฮอดแล้วนะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
รอบนี้ฮอดแท้วะ
รอบนี้บาดนี้
รอบนี้ฮอดแท้วะ
ลุ้นเบิ่งครับ
มามันก็รอบสอง
โอ้ งาใหม่แล้วแนวนี้
มาสนาม
อ๋อ เดี๋ยวจังลุ้นกันต่ออีก น่าแบ่งมานผู้เดียว ปะย้อนหลังเขียว เก็บ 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 เอา เบิ่งพี่น้องฝั่งนั้น ตึกแหครับอันนี้
เบิ่งครับพี่น้อง
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
เออ นี่ โอ้ หางเขาเจ้าได้หลายเติบเนาะ
ผ่านมาครับ ก็แนมเบิ่งริ้วน้ำพุ ริ้วน้ำ แนมริ้วน้ำพุ มัน
เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง สปป. ลาว ลุ้นนำกันครับ
ไปเลย
บ่มีเนาะ บ่มี บ่มี เหลือคนสุดท้าย โอ้ มันสิเปลี่ยนกันแนวนี้ รอบบ่หันเขาเจ้าได้ครับ บัดนี้สิสับกัน รอบนี้สิเป็นฝั่งเฮา เอา